สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไซมาแนะนำวิธีใช้ระบบ CVT Easy นะคะ เป็นระบบฝากสั่งที่มีเลขาส่วนตัวช่วยลูกค้าด้วยนะคะ ในการดูแลเนาะสินค้าที่ไซจะสั่งนะคะ เป็นสินค้าโคมไฟนะคะไซได้ลิงก์มาแล้วค่ะ เป็นโคมไฟรูปกวางนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะใช้บริการสั่งซื้อหรือว่าเอาลิงก์ไปวางนั่นคืออะไรก็คือ 1 เราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าที่เราจะสั่งเนี่ยอยู่ในหมวดอะไรเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราถูกคิดค่าขนส่งเป็นกิโลหรือว่าเป็นคิวนะคะ เป็นคิวในที่นี้ก็คือตามขนาดของพื้นที่ ถ้าเป็นกิโลก็คือชั่งตามน้ำหนักของกิโลอยู่แล้วนะคะ วันนี้เนาะไซจะสั่งเป็นโคมไฟนะคะ แล้วก็ตัวของการคิดค่าขนส่งเนี่ยเป็นตัวกำหนดต้นทุนนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ลูกค้าซื้อไปขาย ตัวค่าขนส่งเองบวกค่าสินค้านะคะ ก็คือเป็นต้นทุนของเรานั่นเอง แต่วันนี้ไซซื้อมาใช้เองนะคะ rate ค่าขนส่งที่ไซใช้วันนี้จะเป็น rate ฝากสั่งนะคะ เป็น rate ทดลองสั่งของ Easy นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าไซซื้อมาใช้เองนะคะ สิ่งที่เราต้องดูเลยเวลาที่เราได้ลิงก์มาแล้วนะคะ เราเนี่ยจะต้องจดรายละเอียดขนาดตัวสินค้านะคะ แล้วก็น้ำหนักด้วยนะคะว่ามีขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจดออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้ทรายเปิดลิงก์เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยให้นะคะเราก็คลิกดูที่รูปนะคะทรายตัดสินใจจะสั่งเป็นกวางตัวเล็กนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ขนาดที่ได้มาก็คือ 37 เซนคูณ 66 เซนคูณกับ 17 เซนนะคะ สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือน้ำหนักนั่นเอง เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะคะ โอเค เขาบอกเราค่ะว่าน้ำหนักคือ 3 กิโลนะคะ โอเคแหละ อันเนี้ยเรารู้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คในเว็บของ CVT Cargo กันค่ะว่าสินค้าที่เราจะสั่งเราได้ขนาดและน้ำหนักมาแล้ว เราจะถูกคิดค่าขนส่งเป็นคิวหรือว่าเป็นกิโล เข้าเลยค่ะ www.cvtcargo.com นะคะ บอกนิดนึงนะคะ ข้อควรระวังนะคะ คืออะไร เวลาที่ร้านค้าค่ะเขาบอกรายละเอียดของตัวขนาดสินค้ามา บางทีอาจจะเป็นเฉพาะตัวสินค้าจริงๆ คือวัดจากตัวสินค้าจริงๆนะคะ ที่ไม่รวม packing สมมติที่ใส่สั่งเป็นโคมไฟรูปกวางเนี่ยค่ะ ในกล่องอาจจะมีโฟมกันกระแทกหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวขนาดสินค้าเนี่ยมีขนาดที่กว้างขึ้นนะคะ แต่ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลสิ่งที่ใส่บอกก็คือเพียงแค่ว่าเราเผื่อเอาไว้ค่ะว่าค่าขนส่งเนี่ยมันอาจจะบวกจะลบมีโอกาสนะคะ จากที่เราคำนวณเอาไว้เนาะเนื่องจาก packing นะคะ แล้วก็ยิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่เลยค่ะ เวลาที่สินค้าเข้าโกดังนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดขนาดอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บของ CVT Cargo เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่ยังไม่ได้สมัครก็เดี๋ยวค่อยสมัครนะ เป็นตามขั้นตอน ตอนนี้เราอยากจะรู้ก่อนค่ะว่าเราจะถูกคิดเป็นกิโลหรือเป็นคิวนะคะ กดที่บริการของเราเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกตรง CVT Cargo และก็มากดตรงบริการขนส่งแบบรวมตู้สินค้า LCL นะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย โอเคนะคะ ตรงนี้เนาะทรายเลือกเป็นการขนส่งทางเรือนะคะ เพราะว่าไม่ได้รีบมาก แล้วก็โกดังเลือกเป็นกวางโจวนะคะ ส่วนประเภทของสินค้าตรงนี้ เราต้องเลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อน เพราะเรายังไม่รู้นะว่าสินค้าของเราอยู่ในประเภทไหนใช่ไหมคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีบอกค่ะว่าเป็นสินค้าทั่วไป สินค้าห้ามนำเข้า สินค้าพิเศษ 1 พิเศษ 2 แล้วก็พิเศษ 3 เราก็มาดูรายละเอียดเอาในนี้ว่าสินค้าที่เราจะสั่งเนี่ยอยู่ในหมวดไหน แต่ถ้าลูกค้าไม่ทราบนะคะ สามารถสอบถามกับเลขาส่วนตัวของเราได้นะคะ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเฉพาะรหัสของลูกค้านะคะ โอเค ตอนนี้ของทรายเข้ามาก็จะเป็นสินค้าพิเศษ1เนาะ เพราะเขียนอยู่แล้วว่าโคมไฟนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นมาเลย แล้วเราก็มากดเลือกตรงประเภทสินค้าให้เป็นสินค้าพิเศษ1หลังจากนั้นเอาขนาดที่เราได้ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ 37 คูณ 66 แล้วก็ 17 นะคะ น้ำหนักคือ 3 กิโลค่ะ หลังจากนั้นกดเครื่องคิดเลขค่ะ ระบบประมวลออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าค่าขนส่งสินค้าอันนี้จะถูกคิดเป็นคิวนะคะ ก็คือตามขนาดพื้นที่ โอเค ทีนี้เรารู้ละไปสั่งกันเลยค่ะ เราก็กดตรงคำว่า back office ด้านบนนะคะ ตรงเมนูนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้คือทรายได้ลงทะเบียนมีรหัสของทรายเรียบร้อยแล้วนะคะ rate ค่าขนส่งที่เห็นตอนที่กดคำว่า back office เข้ามา อันนี้ก็คือจะเป็น rate ที่ทรายเลือกใช้ในครั้งนี้ เนื่องจากว่าทรายซื้อไปใช้เองนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตลูกค้ามีจำนวนที่มากขึ้น หรือว่าเริ่มมีลูกค้าที่เพิ่มขึ้นแล้วตรงนั้นเราก็จะมี rate พ่อค้าแม่ค้าให้อีกทีหนึ่งนะคะ ของเราจะพิเศษมากๆค่ะ เราจะมีเป็น rate ที่คิดว่าแนะนำลูกค้าแล้วคุ้มสำหรับลูกค้าณตอนนั้นนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โอเค พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดด้านซ้ายเลยค่ะ เปิดบิลสั่งสินค้านะคะ แล้วไปก๊อปลิงก์ ที่เราต้องการจะสั่งมาวางค่ะ แล้วกดค้นหาค่ะ โอเค ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแปลออกมาให้แล้วเป็นโคมไฟนะคะ ก่อนที่เราจะมาวางเราต้องดูรายละเอียดให้เรียบร้อยว่าสีที่เราจะสั่งคืออะไร ถ้ามันมีขนาดเราก็ดูให้เรียบร้อย อันนี้ใส่ดูมาแล้วนะคะ ก็คือว่าเป็นสีทองนะคะ เนี่ยเขาจะมีให้เลือก ใส่ก็กดสีทองนะคะ หลังจากนั้นด้านล่างค่ะ จะมีให้เราเลือกไซส์ ก็คือจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ อันเนี้ยไซส์เลือกไซส์เล็ก นะคะ ไซส์เลือก2อัน จะสั่ง2อัน โอเค หลังจากนั้นเราก็กดหยิบใส่ตะกร้าเลยค่ะ โอเค พอเราหยิบใส่ตะกร้าเสร็จนะคะ ด้านขวามือของเราจะมีคำว่าตะกร้าสินค้า นั่นหมายความว่าระบบต้องการให้ลูกค้าได้ confirm อีกทีนึงค่ะว่าสินค้าที่เราสั่งเนี่ยราคาถูกต้องใช่ไหมนะคะจำนวนถูกต้องใช่ไหม ถ้าถูกต้องก็ตรวจสอบตะกร้าได้เลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะบนหัวจะเขียนว่ายืนยันการสั่งซื้อนะคะ ก็คือจะมีรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งให้ลูกค้าได้ดูรายละเอียดนะคะ โอเคใส่ดูรายละเอียดของทรายโอเค ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีเขียนค่ะว่าเราต้องการใช้วิธีการขนส่งแบบไหนนะคะใส่เลือกทางเรือเนาะเมื่อกี้ที่ใส่บอกไปนะคะแล้วก็กดทางเรือนะคะ ส่วนเลื่อนลงมาค่ะจะมีประกันสินค้าตรงนี้ให้มีเป็น choice ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าสั่งของมีมูลค่านะคะ เช่นราคาแพงหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าสามารถที่จะเลือกซื้อประกันตรงนี้ได้นะคะ ครั้งนี้ใส่เลือกที่จะไม่ซื้อนะคะเพราะใส่มาใช้เองเนาะโอเค จริงๆไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ แอบบอกนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างก็จะมีรายละเอียดค่ะ ลูกค้าพยายามอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนด้านล่างจะมีเขียนว่าสินค้าพิเศษแบรนด์เนมอะไรต่างๆ บางที เราอาจจะไม่รู้ว่าสินค้าที่เราสั่งเนี่ยมันติดเงื่อนไขนะคะ ในการนำเข้าตรงนี้ ถ้าลูกค้าอ่านรายละเอียดตรงนี้แล้วไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามที่เลขาส่วนตัวได้นะคะ มันคือข้อดีนะคะที่เรามีเลขาส่วนตัวนะโอเคเขาก็จะสรุปให้เราค่ะว่ามีค่าสินค้านะคะ มีค่าบริการนะคะ แล้วก็มันมีค่าขนส่งอ่ะไซขออนุญาตอธิบายแบบนี้ค่ะ การที่เราจะใช้บริการฝากสั่งนะคะ จะมีการจ่ายเงินอยู่ 2 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกนั่นหมายความว่าจ่ายค่าสินค้า บวกกับค่าบริการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ 3 บวกกับค่าขนส่งในจีน ก็คือค่าขนส่งจีนจีนถ้ามีนะคะ บางร้านมีบางร้านไม่มีนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายในครั้งที่ 2 อันนั้นก็คือค่าขนส่งจากจีนมาไทยนะคะ อันนั้นจ่ายเมื่อสินค้าถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเมื่อสินค้าถึงไทยเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็มาจ่ายผ่านระบบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแจ้งลูกค้าอีกทีนึง หรืออาจจะมีอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยที่สั่งซื้อเนี่ยอาจจะไม่มีค่าขนส่งจีนจีนคือค่าขนส่งในประเทศนะคะ อาจจะมารวมอยู่ในการจ่ายเงินครั้งที่ 2 ก็เป็นไปได้ ตรงนี้แล้วแต่เคสด้วยนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ ส่วนไอตัวของค่าขนส่งในไทยตรงนั้นนะคะ เวลาที่สินค้ามาถึงไทยแล้ว หลังจากที่ลูกค้าชำระค่าขนส่งจากจีนมาไทยเรียบร้อยแล้ว ในระบบเองก็จะมีให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเลือกขนส่งเป็นขนส่งเอกชนนะคะ ตรงนี้เราก็เลือกได้ค่ะเรากรอกที่อยู่ลงไป เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ตอนนี้เนาะด้านล่างนะคะก็จะมีรายละเอียดว่าฉันยอมรับข้อกำหนดนะคะ และรายละเอียดตรงนี้ลูกค้าอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นพออ่านเรียบร้อยแล้วปุ๊บด้านล่างนะคะ มันจะมีรายละเอียดระยะเวลาในการสั่งซื้อนะคะ ปกติแล้วเนี่ยระยะเวลาในการขนส่งของเราเองทางรถเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4-6 วันนะคะ ตรงเนี้ยแล้วก็ทางเรือจะมี 15-20 วัน ตรงนี้จะมีรายละเอียดบอกลูกค้าอย่างชัดเจน แต่จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับร้านค้าส่งสินค้าด้วยนะคะ ร้านค้าส่งสินค้าเร็วก็เข้าโกดังเร็วขึ้นตู้เร็วเพราะว่าเราปิดตู้ทุกวัน อะไรก็ตามที่เข้าโกดังก่อนจะขึ้นตู้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือ factor หนึ่งที่ คนที่เริ่มที่จะนำเข้าเริ่มที่จะสั่งซื้อตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะโอเคเสร็จปุ๊บทรายก็กดชำระเงินตรงนี้นะคะระบบก็จะขึ้นมายืนยันว่าโอเคคุณยอมรับแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้นะคะเรากดตรงที่ตรวจสอบออเดอร์ใช่ไหมคะเนี่ยออเดอร์ของทราย19979ตรงนี้นะคะก็คือที่ทรายสั่งรูปกวางเนาะตอนนี้สถานะของเราขึ้นว่ารอตรวจสอบนะคะก็คือรอเจ้าหน้าที่ของ CVT ตรวจสอบใบสั่งซื้อของเราก่อนนะคะอาจจะใช้เวลาสักประมาณครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือวันหนึ่งแต่ยังไงก็จะต้องรีบทำอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าลูกค้าบางคนบอกโอ้โหพี่ก็อยากจะรีบสั่งนะคะโอเคเรา เข้ามาดูค่ะว่าเป็นยังไง โอเคตอนนี้นะคะสถานะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเป็นดำเนินการชำระเงินแล้วคือตอนนี้นะคะระบบร้องขอให้เราชำระเงินค่าไอตัวค่าสินค้านะคะค่าบริการสั่งซื้อเนาะก็คือค่าใช้จ่ายในครั้งที่1นะคะเราไม่มีค่าขนส่งในจีนนะคะตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นคือเราจ่ายเฉพาะค่าสินค้าแล้วก็ค่าบริการแต่ในระบบของเรามันยังไม่มีเงินเลยเราจะจ่ายเงินได้ยังไงนะคะเราต้องโอนเงินเข้าไปในระบบค่ะเพื่อทำการเติมเงินนะคะฟังดีนะคะโอนเงินเข้าไปในระบบเพื่อทำการเติมเงินนะคะเลขที่บัญชีอยู่เรียบร้อยแล้วเราก็จดยอดออกมาค่ะว่ายอดของเราคือ 2,181.20 บาทนะคะหลังจากนั้นเรามากดตรงคำว่าการเงินค่ะเมนูด้านซ้ายนะคะแล้วก็กดคำว่าเติมเงินเข้าระบบนะคะทรายใช้วิธีการโอนเงินแบบออนไลน์นะคะแล้วก็ใส่ยอดลงไป ค่ะจริงๆตรงนี้ลูกค้าจะโอนพอดีกับยอดก็ได้หรือว่าจะโอนเอาไว้เลยก็ได้อย่างเช่นสมมติเราใช้บริการอยู่แล้วนะคะเราก็อาจจะโอนเงินเข้ามา4-5,000นอนไว้ในนี้เลยก็ได้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้ตัดค่าขนส่งจีนไทยก็ได้หรือว่าบางทีที่ลูกค้าอยากจะสั่งของแบบต่อเนื่องเลยไม่ต้องรอให้ระบบเขาอนุมัติให้เราเติมเงินนะคะมันจะได้ง่ายแล้วก็เร็วนะคะโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาแนบสลิปกัน โอเคเราแนบสลิปเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะต้องรอทาง CVT เขาอนุมัติเงินให้เราเพื่อที่จะเติมเงินเข้าระบบนะคะลูกค้าไม่ต้องตกใจค่ะตรงด้านล่างใต้รหัสลูกค้าตรงนี้ค่ะมันมียอดเงินเพราะใส่เคยเติมเอาไว้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดลูกค้าครั้งแรกยังไม่มีตรงนี้จะขึ้นเป็น0โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูค่ะว่าเงินเราเข้าหรือยังเราก็มากดตรวจสอบออเดอร์อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูรายการอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตรงการเงินนะคะ ตอนนี้เงินยังไม่เข้า นะคะเงินยังไม่เข้าเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งจริงๆไม่นานค่ะเราก็ refresh อีกทีหนึ่งก็ได้ โอเคเงินเข้าแล้วนะคะยอดเงินของทรายเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นแค่เงินเข้าระบบแค่นั้นเองนะคะยังไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะเป็นเพียงแค่การเติมเงินเข้าระบบแค่นั้นนะคะมีเงินขึ้นเรียบร้อยแล้วโอเคเรามีเงินแล้วเราก็จัดการจ่ายค่ะเพราะว่าตอนนี้สถานะของเราขึ้นรอการชำระเงินนะคะเราก็กดมาตรงที่ดูรายการค่ะกดอย่างเดียวเลยค่ะดูรายการเสร็จแล้วปุ๊บเลื่อนลงมาเลยมีเงินแล้วนี่กดชำระเงินได้เลยค่ะ โอเคพอกดชำระเงินปุ๊บตอนนี้นะคะสถานะในใบสั่งซื้อของเราจะขึ้นว่ารอสั่งซื้อรอสั่งซื้อนี่คือต้องรอทาง CVT สั่งซื้อกับทางร้านค้านะคะโอเคระหว่างนี้เราก็รอก่อนโอเครอทางเขาสั่งซื้อ ตอนนี้สถานะของเรานะคะในตัวของตรวจสอบออเดอร์ของเราเนี่ยก็คือจะขึ้นว่าเราชำระเงินสำเร็จแล้วนะคะเพราะว่าเราเติมเงินแล้วนี่เราจ่ายเงินแล้วนี่นะคะโอเคตอนนี้เป็นหน้าที่ของทาง CVT ที่จะช่วยเราสั่งซื้อกับทางร้านค้านะคะเราก็รอก่อน ตอนนี้นะคะระบบ CVT เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้สถานะของเรานะคะเราดูเฉพาะสถานะของเรานะคะว่าสถานะมันถึงขั้นตอนไหนแล้วก็คือเป็นการติดตามดูว่าเฮ้ยเราสั่งซื้อของไปเนี่ยแล้วมันถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะตอนนี้นะคะสถานะของเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็คือรอผู้ขายส่งสินค้านะคะตรงนี้เนาะเขาเรียกว่า step ต่อไปนะคะพอรอผู้ขายส่งสินค้าปุ๊บเราก็จะต้องมาเช็คตัว tracking นั่นหมายถึงว่าเลขไปรษณีย์ในจีนนะคะว่าขึ้นหรือยังเราก็มาดูตรงนี้ค่ะตัวสีแดงๆของเราว่าสถานะเลขขนส่งจีนขึ้นหรือยังขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้วก็แปลว่าร้านค้าส่งของแล้วนะคะก็จะมี tracking ขึ้นให้เราเห็นแบบนี้เนาะโอเค step ต่อไปของเราก็คือว่ารอว่าสินค้าจะถึงโกดังจีนนะคะประมาณ 3-5 วันนะคะอย่างที่สายบอกเนาะว่าจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับร้านค้าส่งของด้วยนะคะแล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเราจะสั่งของจากเมืองนู้นเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาลงที่โกดังของตัว CVT นะคะเพราะว่าการขนส่งในจีนเนี่ยคือเร็วอยู่แล้วแล้วก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะคะตรงนี้เนาะเราแค่มาดูตรงสถานะว่าเฮ้ยสถานะมันไปถึงไหนแล้ววะอะไรประมาณนี้นะคะโอเคเนาะเราก็มาดูทีนึงค่ะกดตรงดูรายการค่ะโอเคสถานะเราถึงโกดังจีนเรียบร้อยแล้วนะคะสินค้าถึงโกดังจีนแล้วนะคะโอเคเราก็รอค่ะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างที่เรารอสินค้ามาถึงไทยละประมาณ 4-6 วันนะคะทีนี้อย่างที่ใส่แจ้งไปเนาะว่าการขนส่งนะคะใส่เลือกไว้เป็นทางเรือนะคะลงโกดังกวางโจวทางเรือเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานกว่าทางรถนะคะก็คือเมื่อกี้เนาะประมาณ 15 ถึง 20 วันใช่ไหมคะที่สายแจ้งไว้เมื่อสักครู่ที่มีรายละเอียดให้อ่านนะคะระยะเวลาเนี่ยเป็นระยะเวลาในการขนส่งจริงๆสินค้าเนี่ยมีโอกาสจะมาเร็วกว่าระยะวันที่แจ้งไว้ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้บอกไว้เนาะโอเคเดี๋ยวเรารอดูค่ะว่าสถานะขั้นต่อไปจะเป็นยังไงนะคะระหว่างนี้ก็คือว่าสินค้าถึงโกดังจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนส่งทางรถนะคะก็ 4-6 วันเนาะอันนี้ใช้เลือกทางเรือค่ะไม่ได้รีบนะแต่ว่าถ้าลูกค้าที่สั่งเสื้อผ้าแนะนำเป็นทางรถค่ะเพราะว่าเร็วกว่ามาถึงก่อนก็ขายก่อนเลยนะคะแล้วก็ขนส่งเราไม่ช้านะคะแอบกระซิบเร็วค่ะโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะคะตอนนี้สถานะที่หน้าใบสั่งซื้อของเราก็คือสินค้าถึงโกดังไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเร็วจังเลยโอเคพอสินค้าถึงโกดังไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าชำระค่าขนส่งถูกไหมคะจากจีนมาไทยนะคะแล้วก็จะมีใส่รายละเอียดของการขนส่งจากโกดังของ CVT ที่กรุงเทพนะคะไปที่บ้านเรานะคะ